สตรีมมิ่งน้องใหม่อย่าง Disney Plus Hotstar ที่เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการดู Subtitle เนี่ย คลิปนี้แหละครับ มีคำตอบให้ ยิ่งดูผ่านคอมพิวเตอร์ Laptop เนี่ย ต้องดูเลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง อันนี้ผมจะแนะนำดูผ่าน Google Chrome นะครับ บอกเลยคุณจะดู Disney Plus Hotstar ได้แบบอารมณ์มากขึ้น การแสดง Subtitle จะไม่ปวดหัวอีกต่อไปครับ ไปดูวิธีการติดตั้งเลยเนาะ เปิด Google Chrome ขึ้นมาเลยนะครับ ไปที่ Chrome Web Store อ้อลืมไปไม่ใช่แค่ Chrome นะครับ Microsoft Edge ก็มี ค้นหาคำว่ายกระดับ Disney Plus Hotstar กดเพิ่ม Chrome ได้เลย และเพิ่มส่วนขยาย Add Extension ด้วย เท่านี้ก็เสร็จสิ้นของการติดตั้งส่วนขยายนี้แล้วนะครับ มาดูการใช้งานดีกว่า หลังจากเพิ่ม Extension เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆไปล็อกอินในเว็บไซต์ hotstar ดอท คอม ได้เลย ล็อกอินเสร็จแล้วก็เปิด Extension ขึ้นมานะครับ จะมีเมนูให้ปรับแต่งทั้งฟอนต์ ส่วนใหญ่จะเป็นฟอนต์ของ Google นะ น้ำหนักฟอนต์ สีฟอนต์ ขนาดฟอนต์ รูปแบบตัวอักษรจะมีขอบหรือว่าเงาพื้นหลัง ลบลายน้ำ Disney Plus Hotstar ได้ในโหมดเต็มจอ หลังจากการปรับแต่งฟอนต์เสร็จแล้วให้เพื่อนๆ refresh หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปกดดูภาพยนตร์ซีรีส์ตามใจชอบได้เลย ส่วนขยายนี้จะทำงานบนโดเมน hotstar ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ถ้าใครได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูผ่าน Extension นี้ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว